สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เรามาในวิดีโอสั้นๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ แต่เช้าตรู่เลยกำลังจะพาทุกคนเดินทางไปกระบี่ครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมโฉมใหม่ของใหม่นะครับ ไปดูอาคารผู้โดยสารหรือว่า Passenger Terminal หลังใหม่ของสนามบินกระบี่ ซึ่งเขาเพิ่งเปิดใช้งานมาได้ไม่นานครับ วันที่เราเดินทางเนี่ยคือวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็อาคารหลังใหม่ที่กระบี่เนี่ยเพิ่งจะเปิดใช้งานนะครับ ในวันที่ หก มีนาคม ก็ก่อนหน้าเราจะเดินทางไปถึงไม่กี่วัน เลยจะพาไปชมว่าโฉมใหม่ของสนามบินกระบี่จะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราก็มารอขึ้นเครื่องแล้วครับ เที่ยวบินของเราครับ เที่ยวบิน เอฟ ดี สามสองหนึ่งสาม ครับ ของสายการบินไทยแอร์เอเชีย จะพาเราออกเดินทางไปกระบี่แต่เช้าตรู่ ด้วยเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ ที่แสนจะคุ้นเคยนะครับ ก็ boarding แล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นเครื่องกัน ปัจจุบันเนี่ยหลังจากการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักครับ ที่กระบี่เนี่ยก็มีผู้โดยสารมีจำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้นมากครับ อย่างสายการบินไทยแอร์เอเชียเองเนี่ยก็มีเที่ยวบินจากกรุงเทพไปยังกระบี่นะครับ ทั้งจากดอนเมืองและสุวรรณภูมินอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีเที่ยวบินจากเชียงใหม่บินตรงสู่กระบี่ด้วย รวมไปถึงสายการบินแอร์เอเชียของมาเลเซียคือ เอ เค เนี่ยเขาก็มีเที่ยวบินบินตรงจากกัวลาลัมเปอร์มาที่กระบี่ด้วยนะครับ และยังมีอีกสารพัดสายการบินครับบินจากทั้งทั่วไทยและทั่วโลกบินตรงสู่กระบี่ ตอนนี้เราก็อยู่บนเที่ยวบินของเราแล้วครับ ระหว่างเที่ยวบินก็รับชานมไข่มุกยอดนิยมของแอร์เอเชียมารับประทานครับ ระหว่างการเดินทางมุ่งหน้าลงใต้บินจากกรุงเทพดอนเมืองเนี่ยไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ วิวทิวทัศน์ในช่วงนี้อาจจะมองอะไรไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ เพราะว่ามองลงไปที่พื้นเนี่ยแถวภาคกลางแถวกรุงเทพเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นหนามากนะครับ อาจจะมองเห็นพื้นดินไม่ค่อยชัด เดี๋ยวไปดูกันว่าอากาศที่กระบี่เนี่ยเมื่อเราใกล้เดินทางถึงเนี่ยจะสดใสขึ้นบ้างหรือเปล่า เราใช้เวลาบินมาจากดอนเมืองเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ และอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าตอนนี้กระบี่ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ เที่ยวบินเนี่ยนอกจากเที่ยวบินต่างๆในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ยังมีเที่ยวบินในเส้นทางภูมิภาคของหลายๆสายการบินบินตรงเข้าสู่กระบี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นจากมาเลเซียสิงคโปร์หรือว่าบินมาไกลๆจากยุโรปก็มีนะครับ จากแถวตะวันออกกลางก็มีเช่นกัน และเราก็เดินทางมาถึงกระบี่แล้วครับ นี่คือโฉมหน้าของอาคารผู้โดยสารโฉมใหม่ของสนามบินกระบี่นะครับ อาคารฝั่งทางซ้ายเนี่ยเป็นอาคารหลังเดิมครับ เป็นอาคารหลังที่สองนะครับ ซึ่งตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่และเดี๋ยวคงจะมีการดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่นะครับ เพื่อสร้างเป็นอาคารหลังใหญ่ที่เชื่อมต่อกันโดยสมบูรณ์ต่อไป ส่วนอาคารที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับเป็นอาคารหลังปัจจุบัน ซึ่งทางสนามบินเรียกว่าเป็น Terminal สาม หรืออาคารผู้โดยสารอาคารสามครับสร้างขึ้นในพื้นที่ที่เดิมเคยเป็นอาคารหลังแรกครับแล้วก็มีการขยายต่อเติมให้กลายเป็นอาคารผู้โดยสารหลังใหม่หลังใหญ่และก็เพิ่งเปิดใช้งานเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา โดยตั้งแต่วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยทางท่าอากาศยานกระบี่กรมท่าอากาศยานก็ได้ประกาศว่าให้ผู้โดยสารทุกสายการบินครับทุกเที่ยวบินทั้งในประเทศและระหว่างประเทศเนี่ย มาใช้งานที่อาคารผู้โดยสารหลังใหม่นะครับผู้โดยสารต้องมาเช็คอินที่อาคารหลังใหม่หลังนี้ครับเดี๋ยวไปชมกันว่าเป็นอย่างไรตอนนี้เราลงจากเครื่องแล้วนะครับเดินเข้ามาในส่วนของผู้โดยสารขาเข้า ภายในประเทศของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่นะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดให้มีการใช้งานมาเมื่อตั้งแต่วันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ยังเป็นพื้นที่ใหม่นะครับที่ยังมีการใช้งานมาไม่นานนักนะครับเดินออกมาจากบริเวณบัสเกตครับก็เดินไปตามทางเพื่อไปยังที่ห้องผู้โดยสารขาเข้านะครับหรือบริเวณที่เป็นโถงสำหรับสายพานรับกระเป๋านะครับสำหรับฝั่งในประเทศเนี่ยก็จะมีสองสายพานครับคือสายพานหมายเลขสามและหมายเลขสี่อยู่บริเวณนี้เป็น พื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้าให้มารอรับกระเป๋า จากนั้นก็จะเดินออกมาจะอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารผู้โดยสารอาคารใหม่หรืออาคาร Terminal สามแห่งนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นบริเวณส่วนของผู้โดยสารขาเข้าครับ ที่โถงผู้โดยสารขาเข้าที่ชั้นหนึ่งของอาคารเนี่ย ฝั่งผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศเนี่ยจะเดินออกมายังทางทิศใต้ของอาคารครับส่วนผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศเนี่ยจะออกมาทาง ประตูด้านทิศเหนือของอาคารแต่ว่าออกมาแล้วก็จะมาเจอโถงเดียวกันครับจะมีพื้นที่สำหรับร้านค้าแล้วก็บริการต่างๆเนี่ยใช้ร่วมกันครับ ซึ่งวันที่เราไปเนี่ยวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบริการต่างๆเนี่ย มาเปิดบ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่เยอะมากนะครับอย่างที่เห็นว่ามีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งแล้วก็มีร้านขายของชำเป็นคล้ายๆมินิมาร์ทเล็กๆอีกร้านหนึ่ง ส่วนบริการต่างๆเช่นรถเช่า บริการรถรับส่งเข้าเมืองบริการทัวร์นำเที่ยวจองโรงแรมอะไรเงี้ยก็มีบูธมาเปิดบ้างนะครับแต่ว่า จะเห็นว่าเป็นการตกแต่งแบบชั่วคราวครับก็แค่เอาโต๊ะมาตั้งเอาแค่เอาป้ายมาติดนะครับยังไม่ได้มีการตกแต่งแบบเต็มรูปแบบถาวรครับแล้วก็มีห้องสำหรับพื้นที่บริการต่างๆเหล่านี้หรือว่าคูหาต่างๆสำหรับให้เอกชนมาเช่าหรือมาพัฒนาเป็นพื้นที่บริการต่างๆเนี่ย ยังว่างอยู่เยอะมากนะครับและเมื่อเดินออกมาเนี่ยจะเป็นชานชาลาสำหรับผู้โดยสารขาเข้าครับอยู่บริเวณชั้นล่างตรงหน้าอาคารผู้โดยสารเลยคือตึกจอดรถนะครับซึ่งเดินเชื่อมกันได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราขึ้นไปตรงชั้นที่สองครับจะเป็นทางเดินเชื่อมไปยังอาคารหลังเก่าหรืออาคาร Terminal สองเดิมครับซึ่งตอนนี้ปิดอยู่นะครับเดี๋ยวคงจะมีการดำเนินการปรับปรุงและสร้างเป็นอาคารใหม่เชื่อมยาวต่อกัน จากชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นชั้นของผู้โดยสารขาเข้าเนี่ยจะขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับซึ่งเป็นชั้นของผู้โดยสารขาออก เราสามารถขึ้นได้ทั้งจากโดยบันไดเลื่อนหรือลิฟต์นะครับซึ่งจะมีบริการทั้งบริเวณด้านทิศเหนือและทิศใต้ของอาคาร โดยมีบริเวณชั้นสองครับที่จะเป็นทางเชื่อมไปยังตึกจอดรถอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ทางออกไปยังอาคารผู้โดยสารหลังเก่าด้านทิศใต้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อขึ้นมาถึงชั้นสามนะครับก็จะเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออกทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศอยู่ด้วยกันครับ สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากในเมืองหรือว่าโรงแรมที่พักย่านชายหาดครับ เมื่อเดินทางมาเนี่ยถึงสนามบินเนี่ยจะมีทางยกระดับครับเป็นสะพานขึ้นมาให้ส่งผู้โดยสารขาออกบริเวณชานชาลาชั้นสามครับชานชาลาสำหรับผู้โดยสารขาเข้าเนี่ยอยู่ชั้นล่างครับชั้นหนึ่งส่วนผู้โดยสารขาออกเนี่ยรถขึ้นมาส่งได้บนสะพานยกระดับที่มาเทียบที่ชานชาลาชั้นสามของอาคารผู้โดยสารได้เลยแบบนี้ ผู้โดยสารขาออกนั้นเมื่อลงจากรถที่ชานชาลาชั้นสามก็เดินเข้าอาคารผู้โดยสารครับก็จะมาเจอโถงผู้โดยสารขาออกนะครับซึ่งก็เป็นโถงกว้างขวางใหญ่โตเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เช่นเดียวกับชั้นล่างครับบรรดาคูหาหรือห้องต่างๆที่เป็นพื้นที่ให้บริการต่างๆเนี่ยก็มี สายการบินมาจับจองเป็นสำนักงานสายการบินเตรียมเป็นห้องจำหน่ายตั๋วบ้างแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งแบบสมบูรณ์เต็มรูปแบบนะครับก็ยังจะโล่งๆกันอยู่เอาแค่เอาโต๊ะมาตั้งไว้เป็นการชั่วคราวครับเพราะว่าอาคารนี้เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานครับวันที่เราไปถ่ายทำเนี่ยคือเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันเองนะครับ รวมถึงคูหาหลายคูหาก็ยังว่างอยู่ครับเคาน์เตอร์เช็คอินจะเพิ่มจำนวนแล้วนะครับแล้วก็มีสองส่วนครับคือโซน A กับโซน B ตอนนี้โซน A เปิดใช้งานแล้วนะครับ ส่วนโซน B วันที่เราไปนั้นกำลังดำเนินการอยู่นะครับคงจะเปิดตามมาในไม่ช้าทำให้มีพื้นที่เช็คอินสำหรับผู้โดยสารกว้างขวางขึ้นครับ ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนั้นจะมีทางเข้าอยู่ที่ด้านทิศเหนือของอาคารครับก็เป็นพื้นที่เข้าไปด่านเอ็กซเรย์แล้วก็ผ่านตมไปยังห้องพักผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ บรรดาร้านอาหารร้านค้าแล้วก็บริการต่างๆเนี่ยทั้งในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าผู้โดยสารขาออกรวมถึงในห้องพักผู้โดยสารขาออกเนี่ย ยังมีไม่เยอะนะครับมีเพียงไม่กี่รายแล้วก็ มีตัวเลือกน้อยมากๆด้วยเพราะว่าอาจจะยังเพิ่งเปิดอาคารใหม่นะครับเพิ่งเปิดใช้งานไม่นานแล้วก็ยังไม่ได้มีการสรรหาหรือว่าคัดเลือกผู้ประกอบการต่างๆเข้ามาดำเนินการในพื้นที่นะครับ ส่วนของผู้โดยสารขาออกภายในประเทศเนี่ยทางเข้าจะอยู่ด้านทิศใต้ของอาคารครับแล้วก็ผ่านเอ็กซเรย์มาก็จะเป็นห้องพักผู้โดยสารขาออกซึ่งนี่คือบริเวณห้องพักผู้โดยสารขาออกภายในประเทศครับก็ตกแต่งสวยงามนะครับมองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นพื้นที่นั่งรอของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับ จากพื้นที่ห้องผู้โดยสารขาออกหรือว่าบริเวณเกตหรือทางออกขึ้นเครื่องเนี่ย ไปยังสะพานเทียบเครื่องบินหรือว่างวงช้างที่เครื่องบินมาจอดเนี่ยจะเป็นทางเดินสองชั้นครับหรือว่า corridor ที่ไว้สำหรับ boarding ผู้โดยสารครับในเวลาเดินขึ้นเครื่องแล้วก็เวลาผู้โดยสารลงจากเครื่องมาแล้วก็เดินผ่านทางเดินนี้เข้าไปยังพื้นที่ผู้โดยสารขาเข้าต่อไป และนี่ก็เป็นมุมมองขณะที่เรากำลังจะเดินขึ้นเครื่องครับเดี๋ยวเราจะเดินจากบริเวณทางออกขึ้นเครื่องเนี่ยเข้าไปยังสะพานเทียบเครื่องบินหรือว่างวงช้างเพื่อ boarding แล้วนะครับ และนี่คือโฉมหน้าค่าตาของสนามบินกระบี่โฉมใหม่นะครับอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ ที่เพิ่งเปิดใช้งานได้ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ